มาแล้วมาแล้ววันนี้พวกเราอยู่กันในด่านกระโดด tower สูงที่เราจะต้องบวกเลข
ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะสบายมากเลยพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนถ้าเป็นแบบนี้สบายใช่ป่ะ
ใช่แล้วเพราะว่าพี่เอกเก่งเลขมากเลย
ไม่มีทางเพราะว่าพี่ฝนน่ะนะคิดคณิตศาสตร์เก่งกว่า
แน่ใจเหรอพี่ฝน
แน่ใจมากเลยงั้นพวกเรามาแข่งกันดีกว่านี่ไงคำถามแรกก็คือ3บวก2เท่ากับเท่าไหร่
ต้องเท่ากับ5อยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอด้วยนี่ไง3บวก2เท่ากับ5เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ถ้าพี่เอกรอแล้วจะแข่งกันยังไงอ่ะ
จริงด้วยเดี๋ยวก่อนนะบล็อกหายไปไหนอ่ะ
นี่ไงบล็อกมาแล้วบล็อกมาแล้ว
บล็อกมาแล้วถ้าอย่างนั้น ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ต้องรอเพื่อนไปก่อน
เดี๋ยวก่อนบล็อกกำลังมาใหม่พี่ฝนไปก่อนแล้วนะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนรอด้วย
รีบกระโดดมาเร็วเข้า
เราจะผ่านไหม
เราจะผ่านหรือเปล่า
อ้าวเพื่อนผ่านเฉย
เพื่อนผ่านไปได้เพราะฉะนั้นไปโตไปโตเอาไม่ผ่าน
อ้าวเราไม่ผ่านอ่ะ
เราไม่ผ่านเฉยเลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทางนี้ทางนี้เพกเจ
เจออะไรเหรอ
อนี่เลยบันได
เจอบังไดเหรอ
นี่ไงข้าม
เราสามารถผ่านไปได้แต่เดี๋ยวก่อนนะเหมือนกับว่าฝั่งนี้เขาน่าจะมีประตูอะไรบางอย่างนะ
มีประตูอะไรด้วยเหรอ
นี่ไงก็มีประตูอะไรบางอย่าง5คูณ7เท่ากับเท่าไหร่
5 7
35
35
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ไปแล้ว <laughs>
ถูกเฉยเลย
มาเร็วเข้าพี่ฝน
นี่ไงเราก็โดดผ่านไปได้
อ้าวพี่
เอาแล้วพี่เอกไปไหนอ่ะ
กระโดดไม่ถึง <laughs> กระโดดไม่ถึงเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กระโดดไม่ถึงเหรอ นี่ไงจะมีกล่อง น่าจะเป็นกล่องของขวัญเดี๋ยวขอเปิดก่อนนะ
เขามีของให้เหรอของรางวัลน่ะ
นี่ไงเจอแล้วอุปกรณ์เสริม
เป็นอะไรเหรอ
มือสายฟ้า
มือสายฟ้าเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนี่ไงเป็นมือสายฟ้าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกระโดดไปใหม่ดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นใจเย็น
<laughs> มาแล้วเข้าเราจะต้องรีบไปตอบคำถามต่ออยากจะรู้จังเลยว่าคราวนี้เราจะผ่านด่านได้ทั้งหมดหรือเปล่านะ
ต้องผ่านด่านได้อยู่แล้ว
อ้าวเดี๋ยวก่อนเราจะไปยังไงล่ะคราวเนี่ย
อ้าวจริงด้วย
<laughs> จะกระโดดไปยังไงอ่ะ
นั่นน่ะดีแล้วจะเปิดยังไงอ่ะ
เปิดประตูไม่ได้ทำไงดีพวกเรา
เดี๋ยวพี่เอกไปเปิดให้ใจเย็น
ฮะพี่เอกจะไปเปิดประตูให้เหรอ
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนอยู่ประตูไหนอ่ะ
ประตูนี่ไงก๊อกก๊อกก๊อก
มาเร็ว
ประตูเปิดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะถ้าอย่างนั้นฝั่งนี้เมื่อกี้นี้มีบันไดใช่ป่ะ
ใช่บันไดอยู่นี่บันไดซ่อนอยู่
เดี๋ยวก่อนฝั่งนู้นก็มี tower สูงเหมือนกันนี่นะ
ฝั่งไหนมี tower สูง
ฝั่งตรงข้ามก็มี tower สูงเหมือนกันแต่ว่าพี่ฝนคิดว่าเราน่าจะไปฝั่งนี้มากกว่าน่าจะเป็นคำถามที่ง่ายกว่านะ
อ้าวแล้วกระโดดไปก่อนเฉยเลย
<laughs> มาเร็วเข้า
นี่ไงกำลังขึ้นไปเมื่อกี้พี่ฝนกระโดดไปก่อนพี่เอกก็เลยหล่น
แล้วคราวนี้จะผ่านมะ
ทำไมอ่ะ
เราจะกระโดดผ่านไปได้ไงอ่ะ
เพื่อนรออยู่เหรอ
ใช่มีเพื่อนรออยู่
แล้วใครจะเริ่มไปก่อน
<laughs> นี่ไงมีเพื่อนกระโดดนำหน้าไปก่อนแล้ว
อ้าวแล้วเพื่อนก็หยุดเฉย
แล้วเราจะไปยังไงล่ะทีนี้
นี่เราก็ไปอย่างนี้เลย
ไปอย่างนี้เลยนะอ้าวพี่ฝนหล่นลงไปเฉยเลยเดี๋ยวไปใหม่
ปีนขึ้นมาใหม่ได้เลยพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนจะไปใหม่ก็แล้วกัน
โอ้โหนี่ tower นี่สูงมากเลยนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนผ่านมาได้ไงอ่ะ
ผ่านได้ไงคือ
เมื่อกี้นี่ผ่านมาได้ยังไงผ่านไปเฉยเลย
ทำไมเกิดอะไรขึ้นน่ะ
<laughs> มาเร็วเข้าพี่ฝนคิดว่าเราน่าจะต้องรีบไปนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
15 บวก 9 เท่ากับ 24
ต้องไป24อยู่แล้ว
ผ่านแล้วคราวนี้ผ่าน
อ้าวแล้ววิ่งไปก่อนนะ
ใช่พี่ฝนจะต้องไปก่อน33 บวก 44 3 บวก 3 เท่ากับ 7
3 บวก 3เท่ากับ7อยู่แล้วพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนมีเพื่อนอยู่ข้างหน้าทำไงอ่ะ
ไหนเพื่อนอยู่ข้างหน้า
นี่ไงมีเพื่อนอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวกระโดดไปก่อน <laughs> เดี๋ยวรีบกระโดดไปก่อนดีกว่าเร็วเข้า
ผ่านไหม
ผ่านกระโดดลงมาใหม่
อ้าวแล้วจะไปยังไงตรงเนี้ย
ใช่แล้วคราวนี้จะไปไง
อ๋อเข้าใจแล้วนี่ตรงนี้หายเฉยๆบล็อกหายไปอ่ะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
บล็อกหายไปเหรอ มีพายุพัดมา
มีพายุพัดมาเหรอ
ใช่มีพายุพัดมาคำตอบต่อไป7 บวก 14 7 บวก 14 เท่ากับ 21 เลย
ใช่7 บวก 4ต้องเท่ากับ21อยู่แล้ว
<laughs> เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
อ๋อเพื่อนกำลังนำทางพวกเราอยู่
เพื่อนนำทางเหรอ
เพื่อนนำทางให้อยู่บอกมาทางนี้
อ๋อเข้าใจแล้วเพื่อนกำลังบอกเส้นทางเดี๋ยวก่อนนะ
2 คูณ 3 บวกกับ1
6 บวกอีก 7 เป็น 1
ใช่เหรอ อ้าว เดี๋ยว
เอาเลยทำไงทีนี้
นี่ลงมาอยู่ชั้นล่างเลย
ใช่ลงมาอยู่ชั้นล่างเฉยทำไง
ทำไงดี
เดี๋ยวไปใหม่ไม่เป็นไร
ถ้าทาง tower นี้จะมีคนเล่นเยอะมากเลยนะ
ใช่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวไปใหม่ กระโดดไปใหม่ก็แล้วกันไม่เป็นไร
ไปไม่ทันละพี่ฝน
เราอย่ายอมแพ้เราจะต้องรีบไป
นี่ไง มาแล้ว
ตอนนี้อยู่ชั้นสีชมพูเอาเดี๋ยวก่อนคำถามเขาเหมือนเดิมเขาไม่เปลี่ยนคำถามเหรอ
งั้นสบายเลย
เขาไม่เปลี่ยนคำถามพวกเรา
คำถามไม่เปลี่ยนแบบนี้กระโดดง่ายพี่ฝน
ใช่กระโดดง่ายเลยอันนี้รู้33 บวก 44 เท่ากับ 77
เท่ากับ77กระโดดไปเลย
ใช่ คำถามเหมือนเดิม คำถามต่อไป7 บวก 14 เท่ากับ 21 นี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องถ้าใครตอบผิดเท่ากับหล่นลงไปนะ
ตอบผิดต้องหล่นอยู่แล้ว
ใช่ถ้าตอบผิดจะต้องหล่นลงไปแน่นอน
นี่ตอนนี้เพกตามพี่ฝนมาติดๆเลย
เนชั้นสีฟ้าอ้าวเดี๋ยวก่อน2 คูณ 3 เท่ากับ 6 บวกอีก 1 เป็น 7
ก็ต้องเป็น7นี่ไง7อยู่นี่
นี่ไงมีเพื่อนคอยบอกทางพวกเราอยู่
อ๋อต้องกระโดดไปทางนี้ใช่ไหม
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ชั้นสีเหลือง
ชั้นสีเหลืองแล้วพี่ฝนอ้าว
แล้วเราจะไปไง
ไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเนี่ยอะไร
เดี๋ยวโอ๊ยหล่นนะ
<laughs> เดี๋ยว โอ้โห
เดี๋ยวไฟใหม่
เอ๊ะ
อยู่ไหนอ่ะ
พี่เอกอยู่ชั้นสีชมพู
อยู่ชั้นสีชมพูเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้ววันนี้เราจะผ่านหรือเปล่า
ผ่านพี่ฝน
<laughs> คำตอบทางคณิตศาสตร์ไม่ยากเท่าไหร่นะ
นี่มาทางนี้เร็ว
ที่ยากที่สุดก็คือจะผ่านไปได้หรือเปล่า
พี่เอกเข้าใจแล้วถ้าเราตอบผิดจะเกิดอะไรขึ้น
จะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
พลังงานเราจะลดลง
พลังงานจะลดลงด้วยเหรอ
นี่ไงเนี่ยยืน
ปัญหาคือเราจะผ่านไปได้หรือเปล่า
ผ่านได้ตามมาเลย
เราจะผ่านไปได้หรือเปล่า
ผ่านอยู่แล้วเพื่อนเขามานำอยู่
เพื่อนเข้ามานำทางเหรอ
นี่ไงเพื่อนมาทางนี้เลย
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนจะกำลังกระโดดไปน่าจะไม่ผ่านแล้วคราวเนี้ย
ทำไมอ่ะ
กระโดดไปไม่ได้
อ้าว
บล็อกหายไป21มาแล้วคราวนี้ผ่าน แล้ว ชั้นถัดไป
ชั้นถัดไป
ความจริงแล้วหน้าด่านกระโดดไม่ยากคำถามไม่ยากเท่าไหร่ <laughs> แต่ที่หล่นบ่อยนี่ไม่แน่ใจน่าจะโดนพายุพัดลงไป
ต้องวิ่งแล้ว1 2 3
ไปแล้ว ระวังจะหล่นนะ
ผ่านอยู่แล้ว
ผ่านพี่เอกกระโดดไปก่อนเลย
ไปไงอ่ะ
กระโดดขึ้นชั้นบนไง
อ๋อตรงนี้มีทางเป็นช่องว่าง
ใช่มีช่องว่างผ่าน
โดดไปแบบเนี้ยนะ
ไหม
ผ่านแล้วโอ้โหเดี๋ยว
ไปต่อไปต่อเลย
ไปยังไงอ่ะ
กระโดดไปทางไหนอ่ะ
กระโดดนี่เข้าใจแล้ว
กระโดดไปต่อนี่ไงผ่านแล้ว
แล้วจะไปไงตรงเนี้ย
นี่ไงกระโดดมาเลยกระโดดมาเลยกระโดดมาได้เลยเป็นบล็อกทางเลื่อนแต่เดี๋ยวก่อนคำถามเริ่มยาก
อะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะ เท่ากับ300
ใช่เหรอ
ใช่นี่ไงก็4หาร12ใช่ไหม4 3 12อ่ะ
เดี๋ยวก่อน นั่นเครื่องหมายหารเหรอ
ใช่น่าจะเป็นเครื่องหมายหาร
เอางั้นรีบไปกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะน่าจะกระโดดไม่ยาก
โอ้เกือบหล่น
เขาบอกว่า123บวกกับ123เราบวกตัวด้านหลังเท่ากับนี่ 246ไม่ใช่246นี่ไงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ไม่ใช่56เหรอ จริงด้วย
พี่ฝนเก่ง
เดี๋ยวก่อน
<laughs> นี่จะไปยังไงพี่ฝนไปก่อน
อ้าว
บล็อกหายไปหรือเปล่า
หายดิ
บล็อกหายไปหมดเลยเหรอ
หายเกลี้ยงเลย
บล็อกหายไปหมดเลยจริงด้วย
ต้องรีบวิ่งแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะคำตอบนี้39ลบ24นี่39ลบ4เท่ากับ15
แน่ใจเหรอพี่ฝน
แน่ใจพี่ฝนเก่งคณิตศาสตร์
งั้นตามไปเลยแล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวก่อน
อ้าว
ไหนบอกว่าแข่งกันน่ะ
เกือบไปแล้ว
หล่นเหรอ
เกือบไปแล้วเมื่อกี้
บล็อกหายไปเหรอ
ดีเกาะไว้ทัน
เดี๋ยวก่อนนะ คำถามต่อไปนี่น่าจะไม่ยาก13บวก28 8บวก3เท่ากับเท่าไหร่
41เลย
ถูกเหรอ
ถูก
<laughs> เดี๋ยวก่อน เท่าไหร่น่ะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 15เป็น67นี่ไง
18 18 จริงด้วย67
52บวก15เท่ากับ
ไปก่อนนะ
67เราตอบถูกได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่เอกเราจะต้องตอบคำถามต่อไปนะ
ตอบคำถามอะไรไม่มี
ไม่มีแล้วเหรอ
มีอ๋อมีอยู่ข้างหน้านู่น
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนกระโดดไปก่อน
โดดระวังด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ เดี๋ยวนะถ้าเราตอบผิดเราจะหล่นนะ
แน่ใจเหรอ
อันนี้พี่ฝนรู้
เท่าไหร่อ่ะ
14ลบ7เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ7
ก็เท่ากับ7ไง
เอานี่ไงเอาแล้วหล่นลงมาเหรอ
ต้องหล่นถูกแล้วเราต้องขึ้นตรงนี้ต่อ
อ๋อเข้าใจแล้วเราจะต้องหล่นลงมาแล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปเหรอ
อ้าวนึกว่าบันไดหาย
ไปทางไหนต่อ
ไปทางนี้ไปทางนี้ตามมา
กระโดดไปทางไหน
ทางนี้พี่ฝน
อ๋อมีบล็อกให้เรากระโดดบล็อกหายไปหรือเปล่า
ไม่หาย
เมื่อกี้นึกว่าจะหล่น
เดี๋ยวก่อนนะระวังข้างหน้าเป็นบล็อกลื่น
ข้างหน้าเป็นบล็อกลื่นเหรอ
เดี๋ยวก่อนนี่อะไรเนี่ย1 คูณ 0 บวก 1 ไม่ใช่
เท่ากับ0 แล้วก็บวกอีก1 1คูณ0เท่ากับ0บวก1เป็นเท่าไหร่เป็น 1แน่ใจ
แน่ใจเหรอ ไม่ใช่0เหรอ
ไม่ใช่
แน่ใจนะ
แน่ใจก็1คูณ0เท่ากับ0บวก1เป็น1ไง
แน่ใจ
นี่ไงถูกต้องเห็นเปล่า
แน่ใจ
แน่ใจอ้าวทำไมพี่เอกพลังงานลดน่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมพี่เอกเดินเข้าไปแล้วพลังงานลดอ่ะ
พลังงานลดได้ไงก็คำตอบถูกต้องนี่ไงเป็นแสงสีเขียวนี่ไงถูกต้อง
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้จังหวะนี้ต้องไปละ
จะต้องไปแล้วเหรอ
ใช่จังหวะนี้ต้องไปละ
เดี๋ยวก่อนนะเราจะผ่านหรือเปล่า
ผ่าน
กระโดดยากเหมือนกันนะคะเนี่ยไม่ได้ง่าย
ตรงนี้ลื่นพี่ฝน
<laughs> โอ้นึกว่าจะหล่น เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง กำลังไป
มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวก่อนเขามีคำถาม9คูณ9รู้นี่รู้
99
ไม่บอกไปก่อนเลยไม่บอก
99พี่ฝนเข้า99เลย
ไม่ใช่
แน่ใจเหรอ
81แน่ใจนี่ไงถูกต้อง
อ้าวแล้วมาก่อน
มาก่อนได้เปรียบ
แล้วเบรกจะไปไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหบล็อกหายไปหมดเลย
ใช่บล็อกหายหมดเลย
นี่ไง บล็อกหายไปทั้งหมดเลย
จะเดินทันหรือเปล่าเนี่ย
มาเร็วเข้าบล็อกจะหายไปหมดเลย เราอยู่ที่ชั้นสีฟ้าแล้ว
ชั้นสีฟ้าแล้วเหรอ
ใช่ชั้นสีฟ้า
โอ้โหเกือบหล่น
ตอบคำถามก่อน24คูณ3
72พี่ฝน
เดี๋ยวก่อน4 1 4 4 2 8 4 3 12ใช่จริงด้วย
ตามเลย
โอ้เข้าใจแล้วที่พลังงานลดเพราะว่าเราโดนเลเซอร์
ใช่เราโดนเลเซอร์พี่เอกโดนเกือบทุกจุดเลย
ใช่เราโดนเลเซอร์เดี๋ยวก่อนนะ ไม่มีเราจะต้องกระโดดไป
เกือบถึงแล้วเห็นเปล่า
บล็อกจะหายไปหรือเปล่า
น่าจะหายแน่นอนไม่เหลืออย่างนี้
บล็อกน่าจะหายไปนี่ไงจริงด้วยบล็อกหายไปต้องกระโดดไปแบบช้าๆตกลงหายไหม
ไม่เห็นจะหายไปไหนเลย ไม่หาย
บล็อกไม่หายเหรอ
ไม่หายแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะบล็อกอันนี้เราจะต้อง ค่อยๆกระโดดแบบนี้พวกเรา
เดี๋ยวก่อนทำไมทางแคบจังเลย
บล็อกจะหายไประวังให้ดี
บล็อกไหนหายไป
บล็อกหายไหม
ไม่หายไม่หายพี่ฝนไปเลย
อ้าวไม่หายไม่หายเดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นตัวเลขบวกเหมือนเดิม
เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะคิดไม่ทัน
110 110เชื่อพี่เอก
เดี๋ยวก่อนตอบได้ไง7บวก3เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ 10อ้าวถูกต้องถูกต้อง110ถูกต้องนี่เราตอบคำถามถูกเหรอ
7 บวก3เท่ากับ10 ไง โอ้โห ถู
ถูกใช่ปะ
กแล้วตรงนี้จะกระโดดยังไงไม่ให้โดนเนี่ย
เดี๋ยวก่อน เราจะต้องกระโดด แล้วก็กลับเข้ามา
นี่ไงกระโดดแล้วก็อ้อมกลับเข้ามา
ใช่กระโดดแล้วก็กลับเข้ามาไม่น่าจะยาก
ไม่น่าจะยากแต่ถ้าหล่นก็เรียบร้อยเลยนะ
ถ้าหล่นก็หล่นไง
มาเลยพี่ฝน
หล่นไหม
ไม่หล่นไม่หล่น
ไม่หล่นจริงด้วยเราผ่าน
มาแล้วตอนนี้เพกเดินมาถึงนี่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ น่าจะผ่านได้อยู่ พี่เอกกระโดดไปก่อนเลยบล็อกน่าจะหายไปนะ
จริงเหรอ
นี่ไงบล็อกหายไปจริงด้วย
แย่แล้วลื่น
เป็นน้ำแข็งเหรอ
โอ้โหแล้วนี่ก็หาย
บล็อกหายไปทั้งหมดเลย
แย่แล้วแย่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ กำลังจะกระโดดไปนี่ไงเป็นบล็อกน้ำแข็งแล้วก็ tower นี่จะหายไปบันไดหายไปหมดเลย
ข้างหน้านี่ถ้ากระโดดพลาดเราน่าจะต้อง
ไปเริ่มใหม่
ไปเริ่มใหม่
เดี๋ยวก่อนนะฝั่งนี้ เรามาถึงชั้นบนแล้วนี่นา
ใช่เรามาถึงชั้นบนแล้ว
นี่เราตอบผ่านเหรอ
ตอบถูก
<laughs> แล้วตอบถูกเหรอ
ใช่ตอบถูกไปแล้ว
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนข้างล่างมีพายุหมุนมา
มีพายุหมุนเราจะถึงข้างบนแล้วเนี่ยจะชนะแล้ว
เราจะชนะแล้วใช่ปะ
งั้นไปเลยจังหวะนี้เพกต้องนำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ฝนยังไม่ได้ไปเลย
แย่แล้ว11คูณ11
เดี๋ยวก่อนนะ คำถามนี้ เท่าไหร่
11คูณ11 121
121เหรอ
ใช่อุตส่าห์นั่งท่องสุดคูณตั้งนาน
เอาได้ผ่านเหรอ
ไปแล้วนะ
ตกลงผ่านเหรอ
ผ่านแล้ว
จริงเหรอ
ผ่านแล้ว
ตกลงเป็นคำตอบที่ถูกต้องเหรอ
ใช่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
จริงด้วยเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วผ่านด่านมาได้ไง
นี่เขาให้รับรางวัลด้วยเหรอ
รับรางวัลเหรอ
รับรางวัลได้ยัง
นี่ไงเขาให้เรารับรางวัลได้แล้วเขาก็มีเก้าอี้ เขาบอกว่ายินดีด้วยที่กระโดดมาผ่าน
แต่ว่าพี่เอกเจอเขามีรางวัลให้อยู่ทางนี้พี่ฝน
มีรางวัลเหรอ
นี่ไง
จริงด้วยเขามีรางวัลจริงๆด้วยแต่เดี๋ยวก่อนนะเหมือนกับว่าเราน่าจะต้อง รับถ้วยรางวัลแล้วก็ไปด่านถัดไปเขาบอกมาว่าจะมีความยากมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะ
ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นตัดสินใจละไปด่านถัดไปก็ดีกว่า โอ้โห ฝั่งนี้น่าจะเป็นคำถามที่ยากขึ้นนะ
ไม่ใช่ยากขึ้นยากมาก
ยากมากเหรอ
นี่ไงพี่ฝนดูคำถามแรกซะก่อน
คำถามแรกเขาบอกว่าไง
เขาบอกว่า6บวก4คูณกับ3
6บวก4เท่ากับ10ตอบง่ายๆคูณกับ3เท่ากับ30
ใช่ที่ไหนอ่ะ
นี่ไงเอาด้วยก่อน ทำไมตอบผิดน่ะ
ไม่ใช่ตามหลักการคณิตศาสตร์นะเขาจะต้องเอาตัวคูณมาก่อนแล้วค่อยไปบวกที่หลัง
เดี๋ยวก่อนสรุปว่าที่พี่ฝนเรียนมานี่ผิดหมดเลยเหรอ
น่าจะใช่นะ4คูณ3เท่ากับ12บวก6เท่ากับ18นี่ไง
จริงเหรอ
จริง
โอ้โห ทำไมพี่เอกตอบคำถามเก่งจังแหละ
ง่ายๆเลยอันเนี้ยพี่เอกเก่ง
จริงเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปต่อ
โดดดีๆระวังหล่น
ไม่หล่นคราวนี้ไม่หล่นแน่นอนนี่
อ้าวพี่เอกหล่น
คราวนี้ผ่านเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นคือ10ลบ2กำลัง2พี่ฝน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วจะตอบว่าอะไรอ่ะ
พี่เอกอยู่ทางนี้
แล้วพี่ฝนจะตอบว่าอะไรอ่ะ
2กำลัง2คือการเอา2มาคูณกัน
เดี๋ยวก่อน2คูณ2เท่ากับเท่าไหร่
ก็เท่ากับ4ไง
2คูณ2เท่ากับ4ลบ10เท่ากับเท่าไหร่
10ลบ4
เหลือ6
เหลือ6ทางนี้
เดี๋ยวก่อนเอาพี่ฝนถูกต้อง เดี๋ยวก่อนนะไปต่อไปต่อ
อ้าวแล้วไปก่อนเฉย
แล้วพี่เอกตอบคำถามได้ไงอันนี้เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ เราจะต้องนำ6คูณ2 6คูณ2เท่ากับ12 12บวก8เท่ากับเท่าไหร่
12บวก8ก็20ไง
ใช่20เป็นคำตอบที่ถูกต้องคำถามต่อไป
นี่เลย 123ทำไงเนี่ย
3 1 3 3 2 6 3 3 9นี่ไง
อ้าวผิด
นี่ไง369
369ตามเพื่อนเลย
ใช่เราจะต้องตามเพื่อนไปเพื่อนเขาบอกว่าเขาน่าจะตอบคำถามได้
แล้วเพื่อนไปไหนอะพี่ฝน
เพื่อนน่าจะหล่นไปแล้วหรือเปล่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใหม่
นั่นไงเขาบินมาแล้ว
เพื่อนบินมาแล้วเหรอ
เขาบินมาอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวก่อนนะคำถามนี้18หาร3เท่ากับเท่าไหร่
10มั้ง
เดี๋ยวก่อน <laughs> ไม่ใช่แล้วอันนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องเมื่อกี้นี้เพื่อนกระโดดไป
ก็10ไงถูกแล้ว
<laughs> นี่ไงพี่ฝนผ่านมาได้ไงกันพวกเรา
แต่ว่าพี่เอกยังไม่ผ่าน
เอาเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนคำถามต่อไปไปไหนอ่ะ
นี่ไงคำถามต่อไปอ้าวแล้วกลับมาอยู่ที่เดิมได้ไงอ่ะ
คำถามต่อไปก็บอกว่า20หาร5เท่ากับ4
เท่ากับ4นะเท่ากับ8
เท่ากับ8เหรอ
ไม่ได้คูณ2เหรอ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเอาใช่จริงด้วยแต่เดี๋ยวก่อนนะ เราจะต้องกระโดดไปโต
พร้อมยัง1 2 3
พร้อมแล้วพี่ฝนไปก่อน
ไปก่อนพี่เอกก็ตกก็ดี
เดี๋ยวก่อนนะคำถามต่อไปเราจะต้องนำมาบวกกันก่อนเปล่า
ต้องนำมาคูณก่อน
7 3 24บวก4เป็น
24ที่ไหน7 3 21บวก4เป็น25
จริงเหรอ
จริง
แล้วพี่ฝนกระโดดผ่านมาได้ไงอ่ะ
ก็กระโดดตามพี่เอกมาไม่ใช่เหรอ
<laughs> จริงด้วยเดี๋ยวก่อนนะคำถามต่อไปเราจะต้องนำมาคูณกันก่อน
ได้2ได้ 2ได้2
ได้2เหรอ ทำไมพี่เอกคิดเลขเร็วจังเลย
พี่เอกคิดในใจ
แล้วตอบคำถามถูกเปล่า
ไม่ถูกจริงๆตอบ18
<laughs> ไม่ถูกเหรอ
ไม่ถูกแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไปต่อได้ใช่ป่ะ
ไปต่อได้มาเร็วเข้า
พลังงานลดนี่ไงตอบคำถามไม่ถูกต้องจะต้องไปนี่ไงหมายเลข18เอาได้ก่อนเกิดอะไรอ่ะ
รู้สึกว่าจะมีฝนดาวตก
<laughs> มีฝนดาวตกได้ไงแล้วพี่ฝนหล่นมาที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้แล้วพี่ฝนอยู่ไหนพี่เอกอยู่ชั้นบนแล้ว
พี่ฝนอยู่ชั้นสีชมพูพี่เอกจะไปอยู่ชั้นบนได้ไงเมื่อกี้นี่เห็นหล่นลงมา
หล่นลงมาเดี๋ยวก็ไปใหม่ได้
<laughs> เดี๋ยวก็ไปใหม่ทำไงดีคราวนี้ตอบคำถามจำไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรวิ่งขึ้นมาเลย
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้น่าจะตอบได้อยู่คำตอบที่ถูกต้องฝั่งนี้25
ใช่25
7คูณ3 21บวก4เป็น25นี่คณิตคิดเลขเร็วได้เลย
คิดเลขเร็วอะไรคำตอบเดิม
คำตอบเดิมจำได้นี่ไงกระโดดไปใหม่คราวนี้จะต้องผ่าน
กระโดดไปได้เลยพี่ฝนไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงนะ แล้วพี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
กระโดดอยู่นี่ไง
อ้าวแล้วเมื่อกี้นี้พี่ฝนตอบผิดเหรอ
ตอบผิดดิ
<laughs> เดี๋ยวไปใหม่
เราน่าจะใกล้ผ่านด่านแล้วนะ
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เท่ากับเท่าไหร่46
46พี่ฝน
ถูกที่ไหนเรา
อ้าวไม่ถูกเหรอ
<laughs> ไม่ถูกเท่ากับ48ทำไงล่ะทีนี้
ขึ้นมาเลยเดี๋ยวพี่ฝนจะไปก่อนเปล่า
ให้พี่ฝนนำทางเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกไปก่อนดีกว่า
แล้วพี่ฝนจะไปไง
นี่ไงพี่เอกกระโดดได้พี่เอกกระโดดได้สูง
พี่เอกกระโดดสูงเหรอ
ใช่พี่เอกกระโดดสูง
แล้วพี่ฝนจะผ่านยังไง
ผ่านอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ผ่านแน่ใจนะ
ผ่าน อ้าวนี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนไม่ผ่านเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปใหม่เดี๋ยวไปใหม่
โอ้โห
เดี๋ยวไปใหม่น่าจะผ่าน
โอ้โหปิวเลย
ผ่านผ่านอยู่ ผ่านผ่านผ่านอยู่
อ้าวอยู่ดีๆพี่เอกก็ลอยขึ้นไปบนฟ้าพี่ฝน
ผ่าน ลอยขึ้นไปบนฟ้าเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นพี่ฝนผ่านพี่ฝนผ่านอันนี้ตอบว่าอะไรไม่รู้แล้วต้องรีบไป
คือว่าพี่เอก น่าจะโดนอุกาบาตเมื่อกี้นะ
ไปไหน จริงเหรอพี่ฝนผ่านผ่านไปแล้วผ่านไปเฉยผ่านไม่ได้ยังไงไม่รู้คราวนี้ต้องรีบไปตอบคำถามไม่ได้แล้วพวกเรา
ปัญหาคือพี่เอกโดนสปริงพี่เอกก็เลยลอยออกมานอกแมปไปแล้วอ่ะ
ลอยออกไปข้างนอกแมปเหรอ
ถือว่าพี่เอกชนะไปแล้วกันนะ
เดี๋ยวก่อนแล้วคราวนี้พี่ฝนจะไปไงอ่ะ
ถึงดวงอาทิตย์แล้วเนี่ย
ไปถึงดวงอาทิตย์แล้วเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่เอกลงไปหา
เดี๋ยวก่อนนะแล้วพี่ฝนจะไปไงคราวนี้
นั่นน่ะดิแล้วพี่เอกไปยังไงอ่ะ
ใช่พี่ฝนจะไปไงเอานี่ไงไปได้ยังพอไปได้อยู่ยังพอไปได้ทุกคนยังพอไปได้อยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวยังพอผ่านจะผ่านไหมจะผ่านรอดพ้นไปเปล่าจะผ่านไหมจะผ่านรอดผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านเลยผ่านเลย
ยังผ่าน ได้ได้ได้
<laughs> เป็นไงมั่ง
ด่านกระโดดไม่ยากเท่าไหร่นะพวกเรา
ที่ยากเพราะว่า
ที่ยากเพราะว่ากระโดดไม่น่าจะผ่าน
กระโดดไม่ผ่าน
ใช่กระโดดไม่ผ่าน
ไปเลยไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวแล้วจะไปยังไงอะ
เดี๋ยวเพกจะตามไปเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวก่อนนะ ด่านกระโดดสีแดงแล้วยังเหลืออีกหลายชั้นเหมือนกัน
เหลืออีกหลายชั้นเลยเหรอ
ใช่ยังเหลืออีกหลายชั้นหล่นลงมาชั้นสีแดงอะ
ตอนนี้เพกอยู่ในชั้นสีม่วง
นี่ไงคำตอบนี้เราจำได้
คำตอบไหนอะ
คำตอบเมื่อกี้เราจำได้ เดี๋ยวก่อนนะคราวนี้จะต้องกระโดดไปแบบอย่างเร็วมาก
นี่เพกขึ้นมาชั้นสีแดงเหมือนเดิมแล้ว
ต้องกระโดดไปแบบเร็วมากเลย
ระวังหล่นด้วยพี่ฝนอยู่ไหนอะ
อยู่ชั้นสีน้ำเงินแล้ว
ชั้นน้ำเงินแล้วเหรอ
ใช่กระโดดมาชั้นน้ำเงินแล้วพี่เอกไปอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวก่อนพี่เอกตกลงมาชั้นน้ำเงินแล้วตอนนี้อยู่ชั้นสีแดง
ชั้นสีแดงแล้วเหรอ
ใช่เอาน้ำเงินอยู่ข้างบนพี่เอกไม่ใช่เหรอ
ใช่อยู่ชั้นสีน้ำเงิน
งั้น
นี่ไง414 428 4 3 12
เดี๋ยวตามไปนะใจเย็น
นี่รู้ เราเลือกคำตอบที่ถูกต้องคำตอบสุดท้ายเลข2
แน่ใจเหรอ
นี่ถูกต้อง เดี๋ยวก่อนเจอพี่เอกแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่ฝน
เอาหล่น
ใครหล่น
พี่ฝนห
หล่นไปไหนอ่ะ
ล่นมานี่ไง เดี๋ยวก่อนวันนี้จะผ่านหรือเปล่า
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ชั้นสีน้ำเงินนี่ไง
เอาพี่ก็อยู่ชั้นสีน้ำเงิน
มาใหม่เร็วเข้ามาใหม่เร็ว
กำลังกระโดดอยู่ใจเย็น
เร็วเข้าคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนี่จะต้องรีบไปมีเพื่อนอยู่ชั้นบนหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ว่าพี่เอกไม่ได้สนใจคำตอบเท่าไหร่
ตอนนี้จะต้องผ่านด่านอย่างเดียวพวกเรา
ใช่ต้องผ่านด่านอย่างเดียว
มาเร็วเข้าเราจะผ่านหรือเปล่า
ผ่านอยู่แล้ว
ชั้นนี้น่าจะผ่านได้อยู่ไม่ยากเท่าไหร่
ผ่านได้ยัง
ชั้นสุดท้ายน่าจะยากเกินไป
ชั้นสุดท้ายผ่านหรือเปล่า
ผ่านนะผ่านแต่เพื่อนรออยู่
พี่เอกมีสปริงกระโดดสูงพี่เอกผ่านได้
นี่ไงเพื่อนมาแล้ว
เป็นไงมั่ง
เอาหล่น
ใครหล่น อยู่ไหนเนี่ย
หล่น
หล่นแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวไปใหม่เดี๋ยวไปใหม่เราจะต้องมีความพยายาม
อ้าวเจอแล้วอยู่ข้างล่างนี่
ใช่เราจะต้องมีความพยายาม
นี่เพกอยู่ชั้นสีน้ำเงิน
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนหล่นมาตั้งหลายรอบแล้วนะพวกเรา
แล้วก็ตอนนี้เพกเห็นเพื่อนอยู่ข้างบนนี่เอง
พี่ฝนหล่นมาหลายรอบแล้วคราวนี้จะผ่านไปได้ไง
ต้องผ่านอยู่แล้ว
อ้าวผิดตอบคำถามผิด
ฮึบกระโดดขึ้นมาแล้ว
ตอบคำถามผิดเดี๋ยวไปใหม่ เดี๋ยวไปใหม่ตั้งสมาธิ ตั้งใจ
นี่
ตั้งสมาธิขั้นสูงก่อน เดี๋ยวก่อนนะเอาพี่ฝนเจอเพื่อนแล้ว เพื่อนกำลังบินตามมา
เจอเพื่อนแล้วนะ
ใช่เพื่อนกำลังบินตามมา
ไม่อยากจะคุย
ว่า
กระโดดขึ้นมาชนะแล้ว
ชนะแล้วเหรอ
เพราะว่าเพื่อนตามพี่ฝนอยู่
<laughs> แล้วพี่ฝนจะผ่านยังไงละวันนี้จะผ่านด่านหรือเปล่า
อยากให้ยืมสปริงมากเลยแต่ว่าให้ยืมกันไม่ได้
ด่านกระโดดทางคณิตศาสตร์ก็ว่ายากอยู่แล้วกระโดดยิ่งยากกว่าเดิม
ไม่ต้องห่วงพี่ฝนตอนนี้เพกอยู่กับเพื่อน
เดี๋ยวก่อนนะเขามี meteor
ใช่เขามี meteor
meteor คืออะไร
meteor ก็คือฝนดาวตก
เดี๋ยวก่อนเอาเพื่อนมาเดี๋ยวก่อนตอนนี้เราตอบคำถามก่อนตอบไม่ทันแล้วต้องไปแล้ว
รีบไปรีบไปไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลมาแล้วผ่านเราผ่านเรานั่งก่อนผ่านแล้วเรานั่งก่อนนี่ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเราต้องนั่งก่อน นี่พี่เอกได้อุปกรณ์มา
นี่ไงเราผ่านแล้วเราต้องนั่งก่อนพวกเรา
เรานั่งแล้วเราสบาย
ใช่เพื่อนดีใจกับเราด้วย
เพื่อนมาดีใจกับเราด้วย
ในที่สุดเราก็ผ่าน